สวยมาก
อืม โอเคคนเริ่มมา
สักพักนะเดี๋ยวเริ่ม มีจำนวนคนอ่ะ หัวใจเนี่ยเหรอ กดไลค์ไม่ใช่เหรอเนี่ย 36 ละ
อ๋อยัง นี่หัวใจตรงสามเหลี่ยม
นี่ยังแบบ กดเข้าไปแล้วยังขึ้นมาอยู่เลย
สรุปนี้เราเริ่มไลฟ์กันครับ เริ่มแล้วนะครับ
อืมอืม
200
รอครับ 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 เร่เข้ามาครับ ขายของหน่อย เข้ามากันแล้วครับ เพิ่งตื่นสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตื่นมาแล้วมาเจอกันใน V Live เลยครับ Test เสียงก่อนไหม Test test one two three one two three สกายครับผมได้ยินไหมครับได้ยิน
โอ้ my god
ช่วยส่งสัญญาณหรือว่าคอมเมนต์อะไรมาก่อนนะครับ
นี่เนาะ ดี กว่า
Test test sound check sound check hello one two three
เอียงใช่ปะ
if you hear me please send some sticker or emoji.
อ่ะทำไมน้องไม่เปิดอ่ะ
เขาบอกเสียงดังไป เอ้ย เสียงเบาไป ต้องพูดดังกว่านี้ใช่ไหมครับฮัลโหล
ชอบ
ได้ยินไหมอ๋อ ดังไป ดังพอไหมครับ
มันเกี่ยวกับปรับ
สวัสดีครับฮัลโหลครับ
มันเกี่ยวกับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ไม่เกี่ยว
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
ไม่เกี่ยว
ทานข้าวหรือยังเอาเราเริ่มหรือยังฮะ
มันแค่ไป
เริ่มแล้วนะครับ ต้องเป็นทางการนิดนึงนะครับ
1,500ละ 1,600เริ่มได้ละ
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ V Live นะครับ V Live ครั้งแรกของปี 2021 กับ Sky นะครับ สวัสดีครับ Hi the fans, welcome to my first live on 2021. Hello မင်္ဂလာပါ Selamat sore 你好大家好 여보세요 안녕 Xin chào Hola Hello วันนี้มาทำอะไรครับ ลุ้นจัง รอติดตามครับ วันนี้มาทำภารกิจพิเศษครับ ยังบอกไม่ได้ สวัสดีครับสกาย หนาวไหม หนาวมากครับวันนี้ แต่เสื้อเราก็แบบว่า เราอยู่เมืองไทยฮะเราก็ต้องแต่งตัวตามเทรนด์ประเทศไทยครับ จริงๆ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่เราจะได้ ใส่เสื้อ winter ที่เราแบบว่า ดองกันเพื่อไปเมืองนอกนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆครับ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าทั้งเดือนนี้เหมือนดูพยากรณ์อากาศมา เขาบอกว่าจะหนาวทั้งปีก็ทุกคนเตรียมชุดไว้ให้พร้อมนะครับ เราจะมาเดินแฟชั่นโชว์ในกรุงเทพกันครับ ชวนบิวกินพีพีมาไลฟ์ด้วยครั้งหน้าสองคนนั้นเขาไม่รักผมนะฮะเขาหยิ่งนะฮะเดี๋ยวนี้เข้าไปกันสองคนและแต่ผมมันเป็นแค่คนเก่าฮะบ้านจะเต็มแล้วดีไหมดีใจไหมบ้านอะไรฮะ
เออทัก Open Chat
Full House ฮะ Full House วุ่นรักนักเต็มบ้านฮะ
Open Chat Open Chat
เออ Open Chat
อ๋อ Open Chat ครับผม
ใช่ที่เราเพิ่งเปิดไป
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับยังเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับยังไม่เต็มนะครับ
Inter fan เข้ามาเยอะเลยนะใน Open Chat
Inter fan ก็คือมาแต่ Hello Nadao Dancing President. Yeah, I'm Nadao Dancing President. Nice to meet you all.
พี่สกายเต้นหน่อย
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนนะครับมีอะไรมาโชว์วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาโชว์เป็นพิเศษครับแต่ว่าจะมานั่งคุยกับทุกคนแบบว่าถึงอะไรดีเรื่องอะไรก็ได้ถามมาได้เลยครับถามมาได้หมดเลยครับพิมพ์มาคอมเมนต์มาได้เลยครับ If you want to ask me whatever you want to ask, just comment below this live. คิดถึงครับคิดถึงทุกคนเช่นกันครับยังพูดคำเดิมนะครับตั้งตารอที่จะได้เจอทุกคนแบบว่ารวมพลหลังเลิกงานอยู่เช่นเคยนะครับเพราะว่านี่เอาจริงๆไม่ได้แบบรวมพลกันมาประมาณปีหนึ่งแล้วเกือบปีหนึ่งได้แล้วครับคิดถึงบรรยากาศมากๆ ช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรล่ะครับช่วงนี้อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับก็ปีนี้มีโกตั้งไว้อย่างหนึ่งนะครับที่ทุกคนพยายามบอกให้ผมทำให้ได้เหลือเกินนะฮะนั่นก็คือลดความอ้วนฮะทุกคนเข้าใจผมไหมฮะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากผมว่าหลายๆคนในไลฟ์นี้ก็คงเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำได้เพราะฉะนั้นแต่บางคนก็อาจจะไม่อยากให้ผมผอมก็ได้บางคนก็อาจจะชอบแบบหุ่นหมีๆก็ได้ใช่ไหม support ผมหน่อยทุกคนอย่าให้ผมโดนรุมกระทำอยู่ฝ่ายเดียวมันไม่แฟร์
เออใช่
Sky, are you cut hair? No, I'm just handsome. Always handsome.
มีคนหนีเรียนออนไลน์มาหาสกายด้วย
เฮ้ยใครครูเอาเบอร์ครูมาโทรไปเลย เราเพิ่งบอกไปแล้วว่าปีนี้จะผอมลงพิมพ์มาหมูกระทะเปล่าเราเลี้ยงเอง
Support ไง
support สุดยอด
มีคนชอบแบบอ้วนๆด้วยนะ
เห็นป่ะบอกแล้วเนี่ยตอนนี้มีพี่ๆที่อยู่นาดาวนะครับอยู่หลังกล้องฮะ กรุณาฟังไว้เห็นไหมเขาชอบหุ่นหมี พี่ยงฟังอยู่เปล่าเข้ามาดูเปล่า
มีคนพิมพ์มาว่าอ้วน
นะใคร
อย่าลืมให้แบบชวนแฟนคลับคิดแท็กไหม
คิดแท็กเหรอ
มาวีไลฟ์
วันนี้เรามีแฮชแท็กดีไหมครับแล้วเราไปคุยกัน แฮชแท็กอะไรดีครับ วันนี้ มีแก้มออกจะน่ารักครับผมขอบคุณครับ <coughs> Can you say มาฮาวโค คืออะไร มันแปลว่าอะไรครับมาฮาวคาโคโยฟลายไฮ
เออไม่รู้เลย
ไม่รู้อะ อยากเห็นพี่สกายบึกขึ้นอยากเห็นมีกล้าม นี่คือมันอัปเดตไหม มันแบบ
อัปเดต
ทำไมมีคนเล่นมุกนี้บ่อยจัง A B C D E F G H I love you will you marry me รีวิว PP รีวิวยังไงเดี๋ยวมันพูดที่นี่ไม่ได้ครับ ใครอยากให้รีวิวจริงๆไหม
ทำไมพูดไม่ได้ มีแต่ความดีใช่ไหม
มีแต่ความดี
น้องน่ารักเนาะ
ดีๆไม่เคยทำ
อืม
คำนี้ไม่เคย
ต้องแชร์ใช่ไหมคนเนี้ย ทุกคนต้อง รอเวลามันจะบ่มเพาะ มันจะไม่ใช่บ่มเพาะมันมีสิ่งที่บ่มเพาะมาของมันอยู่แล้ว เรียกว่าไงรอวันที่จะเปิดเผยมากกว่า รอวันที่มันจะระเบิดออกมา แล้วทุกคนจะได้เห็นว่า น้องพีพีน้องพีพีมันไม่มีอยู่จริง
มีคนบอก
เขาไป dance อยู่นะเขาไป dance อยู่เพลงมันดีเลยอ่ะ
ไปแดนเหรอ ใคร
บิลกินพีพีอ่ะ
มันดีเลยอ่ะ
ใช่
แต่ยังไม่ได้ฟังเลยเดี๋ยวไปฟัง
นิดนิดนึงยังไม่ออก
สเต็ปเท้าไฟไหม
เขาไฟเหรอ งั้นแหละพอไม่มีผมเขาก็ทำอะไรกันไม่ได้หรอกสองคนนี้ ธรรมดา
มีคนบอกสกายใบ้หวยหน่อย
ใบหวยแล้วฮะ เฮ้ยนี่วันที่เท่าไหร่13ปกติหวยออก
16
อีก3 วันนะฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เลขอะไรเดียว
ให้ไปสักเลขหนึ่ง
มั่วๆนะคิดขึ้นมาเอง ปกติเขาใบ้กี่เลขท้ายกี่ตัวครับ
สองส่วนใหญ่จะสอง
สาม
2ตัว
ใช่เล่นหวยสองตัวอะไรเงี้ยเล่นสองตัว
สองสอง
มันมีเลขอยู่หน้าผมอยู่ตอนนี้ฮะ 13กับ44ครับ
ถูกไหม
ไปตามกัน ถ้าผิดอย่ามาว่านะ แต่ถ้าถูกเอาเงินมาแบ่งด้วยนะครับ ช่วงนี้ช็อตอยู่ครับ ขอแท็กหน่อยเนี่ยช่วยกันคิดหน่อยครับอยากให้ใช้แฮชแท็กอะไรดีครับ Are you team เป้ง or team ฉลามโอ้โหยังต้องถามอีกเหรอครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับไม่ต้องตกใจครับ ภูมิแพ้นะภูมิแพ้ Please dance nude. Actually I have ever danced it เคยแดนไปแล้วป่ะใช่ป่ะ
ที่ทำ
เคยดู React เนี่ย
รีแอค
React No
I just make a reaction clip nude. Yeah, you can search it on YouTube Nadao Music ใช่ไหมลง Nadao Music หรือ Nadao Bangkok Music เนาะ
ใช่ ครับ
ไม่ใช่
ชวนถามเรื่องอากาศไหม ใครอะ
ฮะ
หนาวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทุก
อากาศเปลี่ยนแปลง
คนครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม ใส่เสื้อกันหนาวไว้นะครับอย่ามาเสื้อยืดตัวเดียวแบบผมนะครับ
ภูมิแพ้สกาย
เพราะว่าผมแข็งแรงนะผมก็เลยทำได้นะครับ มาฮาวกีตาโจวะ เขาให้พูดอะไรเราก็พูดเนาะ เช้านี้13องศาเหรอ ถึงเหรอ
ใช่ใช่ถึงเหรอ
3องศา อยากเห็นสกายในลุคตื่นนอนอันเนี้ยฮะเมื่อกี้เพิ่งตื่นมาจริงๆเลยถามพี่ๆด้านหลังได้เลยเพิ่งตื่นมาจริงๆเนี่ยสติยังไม่ค่อยมีเลยตอนเนี้ย เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะแฮชแท็กกับก้อนเมฆในวันหนาวๆแต่เสื้อเราไม่หนาวเลยมันไม่ได้ธีมเลย เซ็งคราวหน้า มาไลฟ์ใส่เสื้อหนาวดีกว่า
เขาถามว่าชอบเพลงอะไรของบิวกิน มีคนถามมา
บิวกินนะฮะ อยากเห็นบิวกินแรปน่ะ ชอบเพลงอะไรเหรอ ทำไมตาถามไม่ตอบไม่ตรงคำถามวะ <laughs> ชอบเพลงอะไรของบิวกินใช่ไหมครับ ชอบเพลง เอาอัลบั้มไหนดีอะอัลบั้มของแปลรักหรือที่ผ่านๆมา จริงๆก็ชอบหลายเพลงนะ เพลงอะไรวะ เดี๋ยว หนาวในใจ เอ้ย
กอดในใจ
ก่อนในใจ
หนาว
กอดในใจ
ก่อนในใจก่อนในใจ
หนาวในใจคือป่วย
เมื่อกี้มันอ่านไง อ่านหนาวมาไง มันเลยติด
อ๋อ
หนาวในใจ ก่อนในใจครับ มุกนะ มุก ครับผม
แฮชแท็กเป็นสกายกับก้อนเมฆในวันหนาวๆเนาะ
ได้ไหม เอาไหม งั้นวันนี้เอาเป็น แฮชแท็ก สกาย กับก้อนเมฆในวันหนาวๆนะครับ
กับก้อนเมฆ
เพราะเขาบอกว่าเวลาอากาศหนาวๆเนี่ย ก้อนเมฆมันจะยิ่งเยอะขึ้น หรือเปล่า นี่คือคิดขึ้นมาเองนะ ไม่ได้แบบมีความรู้ด้านวิชาการใดๆทั้งสิ้น
วันที่ก้อนเมฆเยอะคือวันที่ฝนจะตกไม่ใช่เหรอ
หรอ กินข้าวอะไรครับ เมื่อกี้กินอะไรไป เมื่อกี้เรากินอะไรไปนะครับ
หมูหมูทอด
หมูแกงส้ม
หมูแกงส้มแล้วก็ผัดอะไรปลาเค็มเกลืออะไรไม่รู้
ผัดผัก
คะน้าปลาเค็ม
คะน้าผัดปลาเค็ม
น้ำปลาเค็ม
ยอดหัวใจคลิปแรกของสกายเกือบร้อยล้านแล้วนะ
จริงเหรอฮะ คลิปแรกที่ช่วงที่นาดาวเปิด
ใช่
V Live ใช่ไหมฮะ
แฟนคลับช่วยกัน
ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับขอบคุณสำหรับ
อันนี้ก็คือหัวใจแสนหนึ่งแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
อืม
มันกดเองด้วยนะ
เนี่ย
ช่วยกันปั๊มนะครับ แฟนมีตมีแขกรับเชิญไหม ยังบอกไม่ได้ครับผม พอพูดถึงแฟนมีตแล้วก็
เออไหนเล่านิดนึง
เรื่องมันยาวครับ จริงๆ <laughs> เรื่องมันยาวมากจริงๆฮะ คือจริงๆเรามี plan จะจัดตั้งแต่แบบ ปีที่แล้ว หลายรอบมาก อันนี้พูดจริงๆก็ประมาณ 3-4 รอบครับที่จะจัดแล้วก็แบบเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มันจัดไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปเปลี่ยนรูปแบบมาที่มันแบบ
อยากเจอทุกคน
จะ เข้าถึงทุกคนได้มากที่สุดแล้วก็
ด้วยสถานการณ์ต่าง
ด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนานาครับทำให้ เราเดินทางมาถึงปีนี้ครับ แล้วยังไม่ได้จัด ก็ขอบคุณทุกคนที่รอนะครับ ก็สัญญาว่า จะตั้งใจ ทำแฟนมีตให้ดีที่สุดครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถบอกดีเทลได้ ก็เลยต้อง รอกันไปก่อนอีก สักแป๊บหนึ่งนะครับ
ๆพร้อมเมื่อไหร่
พอเมื่อไหร่เราจะมากลับมาแน่ๆครับ
กลับมาแน่
เราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับผม เกรียงไกร ถาวร ชัยโย บราโว ครับผม For interfans due to the uncertain situation right now because of COVID-19, so I need to consult with Nadao team first, so I can't tell you guys yet about the information or the pattern of fan meeting, but if we know some new information, we will announce it on our social media, maybe Instagram Nadao Bangkok or my Instagram Sky วงระวี Yeah. รอนะครับ
อดไปเดทวาเลนไทน์นี้กับสกายเลย
ใช่ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าตอนแรกเรา plan ว่าจะจัดวันที่
13 กุมภา
13 กุมภาเป็นแบบว่า Valentine Eve ครับผม แต่ว่า นั่นแหละฮะ <laughs> ตามนั้น <laughs> มันไม่ได้จริงๆ เรียกว่าจังหวะย่ำแย่เหมือนกันนะฮะ <laughs> จะจัดทีไรเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันตลอดครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับมาแบบฟินฟิน
ใช่ฮะ บอกแล้วฮะ กลับมาอย่างถาวรยิ่งใหญ่เกรียงไกรชัยโยบราโวครับผม รับปริญญาเมื่อไหร่ยังไม่ทราบครับ ถ้าทราบเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ
มีคนบอกว่ารอได้ค่ะรอแฟนมีตได้จะลดน้ำหนักรอ
ครับ ลดน้ำหนักตามจำนวนวันใช่ไหมฮะ ตามจำนวนวันกว่าจะถึงแฟนมีตก็สัก100 โลได้ไหม <laughs>
ทำยังไงถึงจะได้เข้านาดาวแดนซิ่งคะ
ทำใจครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าบริษัทเราไม่ได้
ไม่ง่ายเนาะ
ง่าย ไม่ได้ง่าย คือจริงๆค่อนข้างเรียกได้ว่ายาก ยากแบบว่า ยากมากๆครับ คือโอกาสที่แบบทุกคนแบบจะไปออดิชั่นแล้วได้ไปเกาหลีอะง่ายกว่าการได้เข้านาดาวแดนซิ่ง เพราะว่า qualify ของบริษัทเรานี่แบบว่ามันเข้มข้นมากๆ มันยาก ยากมากๆ คุณไม่มีคุณสมบัติแล้วครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ผ่าน คุณไม่ผ่านเข้ารอบ
ยิ่งใหญ่อะ
เฮ้ย ปากหมา ใครเนี่ย บริษัทนี้ได้ข่าวว่าใกล้ยุบแล้วไม่ใช่เหรอคะ เพราะเราเพิ่งเริ่ม และเรายังเติบโตไปได้อีกไกล วิสัยทัศน์ของประธานมันดีฮะ บริษัทมันก็เลยจะไปได้ไกล นี่คุณรู้ไหมฮะว่าบริษัทเราเนี่ย นาดาวแดนซิ่งเนี่ยร่วมงานมากับแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์มากแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีนาดาวแดนซิ่งนะฮะ พวกคุณไม่ได้คอนเทนต์ดีๆหรอกครับ
เขาเชิญให้ไป react ในนาดาวมิวสิกด้วยอะเนาะ
ใช่ คิดดูดิ ขนาดคุณเบลสุพลอะไรเงี้ยเขายังไม่ได้มานั่ง react เลย เขาเป็นประธานเขาเป็นแบบผู้บริหารนาดาวมิวสิกเนี่ยเขายังไม่ได้มานั่ง react เลย เพราะว่าพวกเราเนี่ย ความสามารถของนาดาวแดนซิ่งเนี่ยครับอยู่เหนือคุณเบลสุพล ครับผม
มีคนบอกโม้สุด
อะอะไรนะ
โม้สุด
มีคนบอกว่าโม
เงียบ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 ไปเงียบไปคนนี้บล็อกนะบล็อกได้ไหม ในไลฟ์นี่บล็อกได้ไหม อีเตยเนี่ยบล็อกได้ไหมฮะ โม้สุดนะฮะ <coughs> ลงคลิปใน TikTok บ้างสิจ๊ะ ลืมรหัสแล้วครับ
พูดภาษาอินโดนีเซียได้ไหมแฟนคลับถาม
Selamat sore Selamat sore นี่คือ afternoon ถ้าจำไม่ผิดนะ Selamat sore Semua orang
อ่า
Nama saya Sky ประโยคหากินนะครับผม just introduce myself อึ๊บ
มีแบบถามแฟนคลับไหม ว่าแบบ อยากเห็นอะไรทำอะไรในแฟนมีตบ้างไหมอะไรก็แอบแอบบอก
ครับผม ทุกคนนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ สามารถเป็นการเป็นส่วนหนึ่งในการ create fan meet ได้นะครับ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวพวกเราทีมงานนะครับ จะไปอ่าน
เออ หรือแบบช่วงนี้อะไรเงี้ย
หรือว่าช่วงนี้อยากเห็นผมทำอะไร ทำคอนเทนต์อะไร อยากเห็นเล่นเกม อยากเห็น ทำอาหาร อยากเห็นทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ ทีมนาดาวนะครับ ไปคัดสรรนะครับ คอนเทนต์ที่เหมาะสมกับผมนะครับ มา
มีคนบอกอยากเห็นสกายขอแต่งงาน
ขอใครอ่ะ <laughs> ปาร์ตี้หมูกระทะ น่าสนใจ
ให้เล่นมายากล
เล่นมายากลเหรอ
อันนี้น่าจะง่ายหลับโชว์
อะไรนะครับ
หลับโชว์
หลับโชว์
อันนี้น่าจะง่าย
มายากลแบบหายตัวไปเลยเนาะปิ้งแล้วก็แบบอ้าวแฟนมีต
หายตัวไปเลย อยากเล่นมายากลหายตัวไปตอนนี้ไหม
<laughs>
อยากเห็นสกายถ่ายภาพ อยากเห็นสกายแต่งหญิงกับบิลกินและพีพี อันจริงๆเคยแต่งหญิงกับบิลกินนะ ตอนที่ไปถ่ายรายการ Game of Teens เมื่อนานมาแล้วหลายปีแล้ว ลองไปย้อนดูได้นะครับ YouTube Game of Teen ไปดูได้ครับ
ช่วงนี้นะ เมื่อวานมีแบบ เขาพาพี่เจอะเจเลอร์ ตัดต่อที่ใส่ชุดไทยอะ ใน เกมออฟทีนอะเออ
Around the World เลยใช่ไหมเห็นอยู่ Around the World
เพิ่มน้ำหนักโชว์โอ้โห
เพิ่มน้ำหนักโชว์ ทุกวันนี้ก็โชว์อยู่ตลอด เดี๋ยวต่อไปจะได้กลายเป็นสกาย100 โลนะฮะฉายาใหม่แฮชแท็กใหม่ อยากเห็นสกายเต้นค่ะ ไปย้อนดูเลยครับ ผมเนี่ยโปรไฟล์ด้านการเต้นเยอะมาก โปรไฟล์ด้านการเต้นก็คือเยอะกว่าการแสดงนะฮะตอนนี้
เราถนัดทางด้านนี้อะเนาะเป็นประธานอะ
ใช่ เพลงล่าสุด ของนาดาวมิวสิกคือเพลงอะไรนะฮะตอนนี้
มันดีเลย
มันดีเลย
ใช่
ยังไม่ได้ฟัง
แต่ถ้าแบบเต้นเลยก็คือใจมันรู้สึกโน้ต ของ JI
ใจมันรู้สึกโน้ต ที่เปลี่ยนชื่อไปประมาณ100 ล้านครั้งใช่ไหมฮะ
ครั้งเดียว
เอาเหรอ ร้องไงนะเดี๋ยวตึ๊ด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 ไอ้นี่มันไม่ใช่นี่มันดีดี
ใจมันรู้สึกโน้ต
เริ่มมาเริ่มยังไงท่อนเริ่ม
เวลาที่ฉันนั้นมีเธออยู่ใกล้ๆกัน
เป็นเพลงที่เสียงสูงมากครับ จะสูงผมรู้สึกว่านาดาวมิวสิกเนี่ยยิ่งปล่อยเพลงออกมานะครับ เพลงมันก็จะยิ่งเสียงสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเพลงสุดท้ายก็คงเป็นแบบ โอเปร่าไปเลย
เออเดี๋ยวแซววันนี้ก็ได้
ลำโพงแตกไปแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อโอเคเริ่มเข้ามาละ
มาแล้ว รอแป๊บนึงเนาะ
มาแล้วนะลองดู
ฮัลโหล test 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 เสียงกลับมาหรือยังครับ ขออภัยนะครับในความเสียงดีไปหน่อยครับผม ไอตัว audio ตัวไมค์นะครับมันก็เลยพังไปเลยฮะ โอเคโอเคเราจะรอทุกคนเข้ามาอีกสักประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคละ
แฮชแท็กสกายกับก้อนเมฆในวันหนาวๆนะ
ใช่ครับ สรุปอีกรอบนะครับแฮชแท็กวันนี้นะครับ สกายกับก้อนเมฆในวันหนาวๆครับ ขอบคุณนะครับคนคิดชื่อนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับถึงแฟนมีตติ้งนะครับที่จะได้จัดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ฝากทุกคน อดใจรอ สักครู่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานแค่ไหนแต่ว่า ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงวันที่จัดแฟนมีตนะครับ ทางผมแล้วก็ทางทีมนาดาวนะครับก็จะ คิด pattern ของแฟนมีตแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ อยากทำให้แฟนๆทุกคนนะครับก็ สัญญาว่าจะทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็ ทำให้แฟนมีตครั้งนี้เป็นแฟนมีตที่ น่าประทับใจให้ได้ครับผมเพราะว่านี่คือแฟนมีต ครั้งแรกของผมนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝาก Open Chat ด้วยนะครับยังเข้ามาได้นะครับผม มาคุยกันใน Open Chat นะครับ ไว้จะเข้าไปเล่นด้วยบ่อยๆนะครับ
ติดตามผลงานช่องทางส่วนตัวอย่างเงี้ยฝากไอจีตัวเอง
ขอบคุณนะครับ นี่เขาบอกว่าขอ5แอคจะแคปไปปั่น
อืม
ผมต้องทำเป็นภาพนิ่งใช่ไหมครับ
อืม
ท่าอะไรดีฮะ
แคปให้ทัน แคปให้ทันนะจ๊ะ
เอาแบบไหน
ผมต้องยังไงอย่างนี้ปุ๊บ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 
แล้วแต่
แล้วแต่
ทีเดียวหรือว่าต้องค้างกี่วิ
ค้างไว้ค้างไว้แป๊บหนึ่งให้เขาแคป
ค้างแป๊บหนึ่ง
ท่าละกี่วิฮะ
เอาแบบไหนดีน่ารักเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ไหม
เออหลายๆแบบ
แบบไหนดีครับ น่ารักคิกขุแอปเบลเซ็กซี่ แต่ถ้าจะเอาเป็นตัวเองก็ต้องเท่ครับ
เนี่ยลุกประธานเลยเนี่ย
นี่ทรงผมวันนี้นี่คือทรงผม จากเรื่องอะไรนะ เลขาคิมเลยนะฮะ คุณพักซอจุนนะ เอายังครับพร้อมไหมครับแคปให้ทันนะครับ แคปให้ได้ถ้าคุณแน่จริง 1 2 3 4 ทันบ้าว ใครทันนะครับ แคปไปอวดกัน ในแฮชแท็ก
สกายกับก้อนเมฆในวันหนาว
สกายกับก้อนเมฆในวันหนาวๆครับผม ครับ โอเคโอเคครับ วันนี้มาคุยกันประมาณนี้ครับผมไว้คราวหน้าจะมา เล่นสนุกกับทุกคนอีกนะครับผม ระหว่างนี้ก็ รักษาตัวดีๆนะครับผมเพื่อมารอเจอกันนะครับ ในวันแฟนมีตนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค้างไว้
ต้องบ๊ายบายครั้งว่าบ๊ายบาย15
15วิ
วิยังเนี่ย